สวัสดีครับ มีหลายคนถามมาว่าออกซ่ากินอาหารยี่ห้ออะไรและก่อนนะครับออกซ่ากินอาหารทั่วไปแต่ว่ามันมีประสบปัญหาว่ามันมีปัญหาว่าคือม่านส่วนใหญ่เลี้ยงจะแพ้ไก่ออกซ่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งว่าที่ว่าแพ้ไก่แพ้เนื้อแพ้โปรตีนจากไก่อะครับก็เลยต้องสรรหาอาหารที่ว่ามันไม่มีไก่อาหารที่ไม่มีไก่แล้วก็ไม่มีเนื้อวัวเลยก็ต้องเป็นปลาซึ่งอาหารที่เป็นปลาค่อนข้างที่จะหายากสำหรับม้าเลยไปพบข้องอาหารของ OrijenFC Six Fish Dog นะครับแล้วก็ OrijenFC Six Fish Cat เหมาะกับหมาทุกช่วงวัยที่แพ้โปรตีนจากสัตว์ปีก Six Fish Dog ก็คือเป็นของหมานะครับ Six Fish Cat ก็คือเป็นของแมวพอดีเพราะมันเลี้ยงหมาตัวแมวตัวถึงก็อยากให้เขาวันกินอาหารดีๆเพราะว่าถ้าว่าเราซื้ออาหารตัวไปปัญหาก็คือว่าก็กินได้บางบางตัวคือคือกินได้ปกติแต่ว่าเมื่อออกซ่ามันเนี่ยเมื่อแมวอีกตัวมันเนี่ยพอเรากินไปแล้วพอว่ามันเก็บสะสมก็คือเราก็ต้องเอาตังไปให้หมอเพราะว่าหมามันจะเกิดอาการคันในการที่ว่าแพ้สัตว์ปีกแพ้สัตว์ปีกแพ้พวกไก่พวกไข่โปรตีนจากสัตว์ปีกกันส่วนส่วนใหญ่เลยนะที่ว่าคนที่ว่าเลี้ยงหมาจะพบปัญหาเลยว่าหมาจะเป็นโรคผิวหนังแต่ว่าหมาส่วนใหญ่เลยจะไม่แพ้ปลาแล้วก็ OrijenFC Six Fish Dog ทำมาจากปลาหกชนิดปลาหกชนิดนี้มาจากน่านน้ำแคนาดาเนี่ยครับก็คือว่ามันได้ตอบโจทย์แล้วตึงมาส่วนใหญ่แล้วจะกินเพราะว่ามันทำจากโปรตีนแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไงทีนี้มามันจะกินดีมากแต่ว่ามาตัวนี้ที่ว่าไม่ชอบกินอาหารลองเอามาเอาตัวนี้กินเลยเพราะว่าตอบโจทย์ได้ดีมากออกซ่าเป็นมาเดี๋ยวไม่ค่อยกินอาหารเมื่อเราซื้ออาหารทั่วไปแบบนี้มันจะไม่กินเพราะว่าบางที่อาหารก็เหมือนเราคนกินนะครับถ้าว่ามีส่วนผสมของเมื่อเราซื้อไส้กรอกมาแพ็คหนึ่งถ้ามีส่วนผสมของแป้งมากๆเราจะมีอาการแบบนี้เราก็ไม่อยากกินนะครับรสชาติมันผิดกันแต่นี่คือเป็นเป็นส่วนผสมของโปรตีนจากปลา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่ามาถูกตัวคือกินแมวถูกตัวคือกินมาที่กินอาหารตัวนี้ไม่แต่งสีแต่งกลิ่นนะครับซึ่งอันนี้ข้างซองนะครับข้างซองข้างผลิตภัณฑ์นะครับเขาจะเขียนไว้เม็ดเดี๋ยวเห็นไหมไม่รู้อ่าเขาจะเขียนรายละเอียดไว้เม็ดเลยว่ามีอะไรมั่ง ถ้าว่าเพื่อนเพื่อนเสืออาหารมา อาหารแมว ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยได้อ่านหรือว่าอ่านแล้วก็คือนั่นแหละลองสังเกตเลยซึ่งตัวนี้ไม่ใช่อาหารพรีเมียมนะครับเขาเรียกว่าซุปเปอร์พรีเมียมทำไมผมจึงเลือกอาหารตัวนี้นะครับซึ่งมันจะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่าค่าเฉลี่ยของการเลี้ยงมาแล้วนะครับถ้าว่าเราเลี้ยงอาหารดีๆแชมพูดีๆแล้วก็วัคซีนครบนะครับเราจะแทบจะไม่มีปัญหาเราจะแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นเลยเช่นส่วนที่ว่าจงพามาไปหาหมอเกี่ยวกับโรคผิวหนังเกี่ยวกับคันแบบนี้ครับเพราะว่ามาตัวเนี้ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่แพ้แล้วก็คนทั่วโลกที่เลี้ยงสัตว์นะครับไม่ว่าคนทั่วโลกที่เลี้ยงม้าเลี้ยงแมวเลือกที่จะใช้ OrijenFC Six Fish Dog กับ Six Fish Cat ตัวนี้นะครับโอเคฝากไว้กันนะครับตอบโจทย์ได้ดีมากสำหรับคนที่ว่ารักสัตว์แล้วก็มาที่ว่าจะแพ้พวกโปรตีนจากสัตว์ปีกนะครับโอเคไหมลูกลูกวงนอนแล้วโอ้ กินข้าวเสร็จแล้วน้องอีนอนแล้ววันนี้ขำแล้วอืมวันนี้ได้กินข้าวขำแล้วนะครับฝากไว้กัน Orijen Six Feet Dog กับ Orijen Six Feet Cat อันนี้ของหมาอันนี้ของแมวเดี๋ยวพาลูกไปนอนก่อนนะโอ้ยงนอน ฝากไว้กันนะครับ Orijen Six Feet Dog กับ Orijen Six Feet Cat นะครับ โอเคครับ